ติดตามความคืบหน้าเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทสำหรับกลุ่มเปราะบางที่จะได้รับสิทธิ์ในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ตามแผนงบประมาณและก็เป้าหมายของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจำเป็นจะต้องลงทะเบียนหรือไม่ และกลุ่มเปราะบางเป็นใครบ้างที่จะได้รับสิทธิ์ รวมไปถึงสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้พิการผู้สูงอายุค่ะณวันนี้ในการรับเงินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะต้องลงทะเบียนไหมถ้าหากลงทะเบียนจะต้องลงทะเบียนเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะจะทำยังไงต่อถ้าไม่ใช่กลุ่มเปราะบาง ซึ่งคุณผู้ชมในกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิในการกระตุ้นเศรษฐกิจ 10,000 บาทด้วยหรือไม่ วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องนันด้วย อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้นันจะมาอธิบายในเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งมีกระแสข่าว อดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรออกมาพูดถึงงานเนชั่นที่ผ่านมาสำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะดำเนินการในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มแรกก่อน ในเดือนกันยายนนี้เปลี่ยนจากดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ มาเป็นเงินสดโอนตรงในส่วนของบัญชีพร้อมเพย์หรือเติมเข้าในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ บอกก่อนนะคะว่าถ้าเป็นการเติมเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนจะไม่สามารถรูดเป็นเงินสด หรือว่ากดเป็นเงินสดได้ เพราะว่าบัตรประจำตัวประชาชนกดเป็นเงินสดไม่ได้นั่นเองค่ะคุณผู้ชม แต่อย่างไรก็ต้องรอนายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนคำถามที่ว่ากลุ่มเปราะบางจะต้องลงทะเบียนไหมหากได้รับสิทธิ์กลุ่มเปราะบางกลุ่มแรกก็คือคนที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 13.5 ล้านคน กลุ่มที่ 2 ก็คือคนพิการผู้พิการที่มีข้อมูลบัตรประจำตัวผู้พิการของทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รวมกันแล้วอยู่ที่ประมาณ 14.5 ล้านคน ซึ่งข้อมูลตรงนี้ทางรัฐบาล กระทรวงการคลัง และก็กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขามีข้อมูลอยู่แล้วในสารระบบไม่ต้องลงทะเบียนนะคะคุณผู้ชม ถ้ามีการดำเนินการแจกหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจจริง ๆ ก็จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ได้ค่ะแต่สำหรับสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับคนที่ไม่อยู่ในส่วนของกลุ่มเปราะบางดังที่ได้กล่าวมา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้พิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการผู้สูงอายุที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบางไม่มีบัตรคนจนนะคะ จะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งในส่วนของการลงทะเบียนยังเปิดจุดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้นะคะสำหรับกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน 2567 สำหรับผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ ที่ไม่อยู่ในส่วนของข่าย 14.5 ล้านคน จะต้องลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน แล้วก็ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนในการรับสิทธิ์ผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของวันที่ 16 กันยายนไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2567 ค่ะ และคำถามที่ตามมาก็คือ ทุกคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐราวๆประมาณ 30 ล้านคน ที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบาง จะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่ จะได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกัน แต่จะเป็นกลุ่มที่ 2 ที่จะได้รับสิทธิ์ ซึ่งการเติมเงินจะไม่ใช่เป็นการเติมเงินสดเหมือนกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางกลุ่มแรก แต่จะเป็นการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ ทั้งนั้นทั้งนี้คุณผู้ชมคะ เป็นเพียงแค่แผนดำเนินการในการเติมเงินจากนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ซึ่งเราต้องติดตามในส่วนของการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 15 กันยายน 2567 นี้ รอท่านนายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงรายละเอียดที่ชัดเจน ในส่วนของการเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของโครงการนี้ดำเนินการต่อแน่นอน แต่จะออกมาในรูปแบบไหน 15 กันยายน 2567 นี้มีคำตอบค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ